แสงแดดที่กระทบร่างในยามบ่าย บวกกับอากาศที่ร้อนอบอ้าว แต่กลับแปลกที่ความรู้สึกกลับมีความสุขแบบบอกไม่ถูก หรือเป็นเพราะผมกำลังเดินทางอยู่กับรถคู่ใจ เจ้าแก่ที่มีขุมพลังเพียง 100 ซีซี แถมพร้อมที่จะงอแงทุกสถานการณ์ สร้างปัญหาให้เราได้แก้อยู่ตลอด แต่ทุกครั้งที่ได้ออกเดินทางด้วยกัน มันกลับพาผมไปเจอภาพจำแบบที่ผมไม่คาดคิดอยู่เสมอ สวัสดีทุกคนนะครับผมก็วันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีก็ว่าได้นะฮะเพราะว่าเจ้า DX100 ของเราหลังจากที่ปลุกปั้นกันอยู่พักใหญ่นะฮะก็ฟื้นคืนชีพแล้วก็กลับมาวิ่งได้สักที ผมก็เลยถือโอกาสนี้ฮะทดสอบดูเลยแล้วกันนะฮะว่าวิ่งจากกรุงเทพถึงฉะเชิงเทรา100 กิโลจะรอดหรือจะร่วงนะฮะไปลุยกันดีกว่าครับ โอ้โห ออกมายังไม่ถึงปากซอยหมู่บ้านเลยทุกคน ก็เขาเรียกว่าเกือบเกม เล่นสวัสดเสียวเลยนะฮะ ก็ขับรถอย่างมีสตินะฮะ มีสติที่ตัวเรา แล้วก็จะปลอดภัยทั้งตัวเราและคนอื่นเนาะ เอาแบบเกือบเต็มถังแต่ไม่เต็มถังพี่ เต็มถังแต่ไม่เต็มถังพี่ มีน้ำมันออโต้ลูปด้วยไหมฮะ
ออโต้ลูปมันจะมีแต่ของใส่เครื่องตัดหญ้าพี่
มีของอะไรนะฮะใส่เครื่องตัดหญ้า
มันเป็นใช่ครับ
โอ้ เป็นสองที่เหมือนกันใช่ไหมฮะแต่ไม่ใช่ของรถยนต์ไม่ใช่ของมอเตอร์ไซค์
ใช่ ใช่ครับ ครับ
ผมซื้อที่ไหนได้
ผมไม่กล้าขายให้กลัวมันไอ้นี่ไงพี่ใช่ครับ95นะครับ
อ๋อ 95ครับ
2,000 years later.
มีน้ำมันออโต้ลูปไหมครับ
อะไรกิ้งเลยน้ำมันเหรอ
มีน้ำมันออโต้ลูปไหมพี่
ใช่ของพี่ป่ะ
ไม่ใช่พี่
ของเราแหละวิ่งออกไปเนี่ย
2,000 years later.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space. Coming closer for a taste, let her show you how I make everything just fade away.
ซิ่งจัดครับผม ไส้ท่อ ทะลักออกมาแล้ว
Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the club, and how she wears up on that tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine.
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ พี่ครับดูรถให้หน่อยได้ไหมครับ มัน ขับมาแล้วเหมือนน้ำมันมันไหลออกครับ แล้วก็ดับเลย เหมือนน้ำมันท่วมหรืออะไรสักอย่าง ได้ครับ
2,000 years later.
ขอบคุณนะครับพี่ๆทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับ ดีครับ กลับบ้านที่พนมครับ
มาจากตรงไหนเนี่ย
มาจากลำลูกกาครับรัง
ลำลูกกาเลย
ใช่ครับ แม่วันนี้มีเรื่องราวมากมายให้เราได้ ประทับใจจริงๆ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่กล้องมันตัดไปก่อน ก็อาจจะเป็นเพราะความร้อนรนของผมที่ได้เจอกับคุณพี่ตำรวจนะฮะ เลยไม่รู้ว่ากล้องมันตัดไปตอนไหน ก็ถือว่าทริปนี้ไม่รอดเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราแก้มือกันใหม่นะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะฮะ ที่ทำให้ผมได้เรียนรู้ในวันนี้จริงๆ คือการที่ได้แก้ปัญหาต่างๆ ได้เจออุปสรรค ระหว่างที่เราเดินทาง แต่ถึงมันจะเป็นปัญหาเพื่อนๆ แต่ว่ามันก็คือความทรงจำที่ดีของทริปวันนี้จริงๆ วันนี้ก็ต้องขอลาไปด้วยภาพความประทับใจเนาะ อันแสนอบอุ่น ก็อบอุ่นจริงๆอ่ะ ดูดิ จริงๆแล้วพี่เขาน่ารัก เจอกันครั้งหน้านะครับ KRENG CHANNEL ครับผม